เรามาดูนะครับมะนาวต้นนี้เราก็ขึ้นทรงไว้นะครับมันมี3กิ่งหลักนะครับ แล้วก็มีหน้าแข้งสัก60 เซนนะครับ เราก็จะเห็นว่ามันจะมีกิ่งเล็กกิ่งน้อยงอกออกมานะครับ เยอะแยะไปหมด นะครับ เราจะเอาลำต้นหลัก 60 เซนนะครับ ก็คือหน้าแข้งตรงนี้นะครับ กิ่งพวกนี้เนี่ยนะครับ ต้องเอาไว้สัก 30 เซนนะครับ ที่เป็นกิ่งหลัก 3 กิ่ง ดังนั้น นะครับ ก็อาจจะต้อง เอากิ่งเล็กออกนะครับ แต่ว่าต้นนี้เนี่ยมันมีข้อเสียก็คือกิ่งที่แยกออกมา มันใกล้กันไปหน่อยนึงนะครับ ก็มีโอกาสที่จะหักได้งั้น ถ้าจะเอากิ่งพวกนี้เป็นกิ่งหลักเนี่ยจะต้องมีการค้ำกิ่งนะครับ ด้วยไม้ นะครับนะครับ ก็ นะครับไอ้พวกนี้ครับต้องเอาออกให้หมดนะครับไอ้กิ่งลูกหนูเนี่ยเอาออก นะครับ เพราะว่าถ้าไม่เอาออกใบจะขึ้นมามาก แล้วใบบางใบจะไม่ได้แสงแล้วก็เป็นใบที่ไม่จำเป็นนะครับ มันจะทำให้เปลืองปุ๋ยนะเปลืองยา นะครับ ต้องเอาออกนะครับกิ่งพวกนี้ ก็นะครับเล็กๆก็เอาลิดออกนะครับ แล้วก็ เอา NAA ข้นมาทานะครับ ตามรอยจะได้ไม่เป็นอีกนะครับ กิ่งก็จะไม่งอกอีกหลายเดือนนะครับ 4-5 เดือนครับ ดีครับผม